ช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงนะเนี่ย ถอนเงินสักแสนสองแสนก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่จริงครับไม่จริงครับ ต่อหน้ากล้องนะก็พูดอย่างนี้แหละ แต่เบื้องหลังนะซื้อของแพงประจำเลยฮะ สิ้นเดือนปุ๊บเงินหมดปั๊บ
อะไรนะ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ ผมบ่นเพื่อนเหมือนเดิมนะเพื่อนมันใช้เงินผมเยอะครับ
อ๋อ แล้วไป ไอ้นี่จะว่าฉันทุกวันเลยนะเออ
แต่นี่มาสองปีแล้วนะ มันก็ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่ฉันเนี่ยนะจะต้องเอาเมืองของฉันคืน
อืม คุณคุณนะ บริการใช่ไหม
ใช่แล้วฮะ เสียงคุ้นๆมากเลย
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ๋อ งั้น ไปแอบฟังมาสิ
ได้ครับ
มีอะไรหรอถึงเรียกเรามาวันเนี้ย
พอดีว่ามีเรื่องให้ช่วยอ่ะ
อ๋อ เอ๊ะ เดี๋ยว แต่ที่นี่มันคุ้นๆนะ
ใช่ ที่นี่คือหมู่บ้านเก่าของฉันเองที่ฉันเคยเล่าว่ามันมีคนหนึ่งอะมาแย่งโฉนดที่ดิน ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเรื่องนี้ที่ฉันจะให้ช่วยคือเรื่องอะไร
ทวงหมู่บ้านคืนใช่ไหม
ใช่ นี่มันก็ผ่านมาสองปีแล้วนะ นั่นแหละฉันพร้อมแล้วล่ะ เฮ้ย พวกมันคุยเรื่องอะไรกันวะ หมู่บ้านหมู่บ้าน อืม อย่างนี้ต้องบอกหัวหน้าแล้ว <coughs> อุ๊ย หายใจไม่ออก โอ้ย
ช็อปเงินเสร็จแล้วไปดีกว่า